นี่ไส้ two-tone มีไส้แล้วครับผมฝั่งนี้
เป็น อันนี้เป็นผักกูดนะครับผัก
อ่าผักขึ้นชื่อของพื้นบ้านอำเภอบ้านไร่
พื้นบ้าน ขึ้นเป็นไรใช่
อ่าฝั่งนี้นะครับ
เป็นแฮมปูอัดไส้กรอก
อ่าโอเคครับผมลูกสาวตัวน้อยชอบ มาถึงขั้นตอนการอบแล้วครับ นี่ ประมาณเก้าสิบวิใช่ไหมครับ
ใช่ ก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย โอ้โห น่ากินมาก
ครับ
โอเคครับผม
เนี่ยถ้าขอบก็ ที่ก็นั่นคือขอบจะต้อง กรอบอย่างนี้เลยครับนี่ครับนี่คือความกรอบของพิซซ่า
อ่าครับครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับผม wut injan Channel นะครับวันนี้ก็จะพามากินพิซซ่าครับผมพิซซ่าห้วยป่าปกของเรานี่เองครับผม ที่อยู่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ ร้านพิซซ่าร้านนี้ก็อยู่ห่างจากบ้านผมประมาณสามกิโลเองครับ ต้องขอโทษที่เพิ่งมาครับผม นี่ เจ้านี้ก็เป็นอาจารย์ เคยสอนผมสมัยเรียนวิทยาลัยชุมชนจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นี่ นี่ครับหาเวลาว่างช่วงเสาร์อาทิตย์ครับผมมาเปิดร้านพิซซ่าที่บ้านเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำพิซซ่าแล้วก็ อาจารย์เปิดมาแล้วกี่ปี คิดยังไงถึงมาขายพิซซ่านะครับไป สำหรับใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งหรือว่ากดแชร์ไปด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นี่ครับเส้นทางก็ เส้นนี้ก็ไป ไอ้บ้านแก่นมะกรูดไป หนาวสุดกลางสยามนะครับนี่อันนี้ก็อยู่ช่วงระหว่างรอยต่อไป แหล่งท่องเที่ยวมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็น ถ้ำเขาวงถ้ำผู้หวายนะครับรีสอร์ทห้วยป่าปกนี่ครับผมผ่านเส้นนี้เลยครับ นี่ นี่ร้านพิซซ่าก็จะอยู่ในบ้านเลยนะครับ นี่ นะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ชื่ออะไรครับผม
ครับผมอาจารย์สุภวัฒน์เกตปทุมครับหรืออาจารย์ตั้มครับ
อ่า อ่า เปิดมา ประมาณกี่เดือนนะครับ
อ่าประมาณห้าเดือนแล้วครับ
ร้านพิซซ่าห้วยป่าปก อืมเพิ่งเปิดมาห้าเดือนนะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้เห็นกำลังฮิตมากเลยนะครับพิซซ่าห้วยป่าปก
ครับก็คนมาเที่ยวแล้วก็คนมาแชร์นะหลายๆส่วนแชร์กันแล้วก็มีทางสื่อออนไลน์นะครับทางทีวีด้วยนะครับ
ครับผมอ่า ไส้พิซซ่านี่มีทั้งหมดกี่อย่างนะครับตอนนี้
ตอนนี้มีทั้งหมดก็หลากหลายนะอย่างน้อยเนี่ยหกหน้าขึ้น
อ๋อหกหน้าขึ้นไปนะครับ
นะครับหกหน้าถึงแปดหน้า
อ่าเห็นมีเมนูพื้นบ้านเราด้วยใช่ไหมครับ
เมนูพื้นบ้านของเราก็จะเป็นหน้าผักกูดอบแฮมอะไรนะเราเอาผักพื้นบ้านคือผักกูดเนี่ยมาอบ
อืม
มาทำเป็นหน้าพิซซ่า
ครับ อ่าแล้วจุดเริ่มต้นของเปิดร้านพิซซ่าใน ในบ้านเลยนะครับเกิดขึ้นได้ไงครับผม
ก็เกิดจากนี่นะครับเที่ยงโควิดเนี่ยเดิมทีเราไปออกไปกินพิซซ่าต่างจังหวัด แต่ช่วงที่ว่าโควิดเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่ได้ออกนอกพื้นที่ นะครับเด็กๆก็อยากกินก็เลยเลยลองเอาความรู้มาลองทำเป็นเตาพิซซ่าแล้วก็ลองทำพิซซ่าให้เด็กๆได้กินกัน
อืม
นะครับจากนั้นก็เอาไปฝากเพื่อนบ้านบ้างคนสนิทกันบ้างให้เขาลองชิมดู นะครับก็ทุกคนก็แนะนำให้เปิดร้านเลยนะครับก็เป็นที่มาของการเปิดร้านพิซซ่าห้วยป่าปกครับ
อืมแล้วเห็นบอกออกแบบเตาเองด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับตอนนี้ก็ เราก็ดูใน YouTube นะครับดูดูในของ ฝรั่งนะครับพวกอิตาลีที่เขาทำกันเป็นแบบไหนเราก็มาประยุกต์ใช้นะครับ
ครับผม แล้วอนาคตต่อไปอาจจะเปิดแฟรนไชส์ไหมครับ
ก็อันนี้ก็ยังครับ
อ๋อยังก่อนนะครับ
แต่ก็มีติดต่อมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะเราดูมันเรากลัวทำแล้วมันไม่ได้คุณภาพอย่างที่ที่เราทำกลัวจะเสียชื่อตรงนี้
ครับผม ตอน อืม แล้วแป้งนี่เป็นสูตรของเราเองหรือว่าสูตรของพิซซ่าเลยครับ
ก็เราก็เราก็ นะครับก็คิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็มีทางพี่ เชฟที่ว่าร้านอาหารโรงแรมห้าดาวเนี่ยเขาเขาสอนเรามานะครับก็แนะนำเรามาให้เราปรับสูตรให้ประยุกต์ใช้
อืม
นะครับ
อ่าราคาเริ่มต้นถาดละกี่บาทครับผม
เริ่มต้นถ้าเป็นพิซซ่านาโปลีเนี่ยเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพิ่มชีสหรือว่าเพิ่ม top ต่างๆเนี่ยก็บวกขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับขึ้นมาสองร้อย สองร้อยยี่สิบบาท นะครับอันนี้ก็จะเป็นแป้งสดนะครับเราก็มีแป้งแป้งแบบธรรมดาให้เลือกด้วยเพราะบางคนก็ยังติดกับแป้งท้องตลาดเนี่ย นะครับเป็นอีกทางเลือกให้ก็ราคาจะถูกกว่าก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนะครับถาดขนาดเก้านิ้ว นะครับส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบของเราเนี่ยเป็นแป้งสดนะครับถาด ขนาดสิบสองนิ้ว
มาครับมาดูวิธีการดูอุณหภูมินะครับ
พอดีเตา
ส่วนมากเขาจะเอาเท่าไหร่ครับผม
นะ ถ้าเกิดเป็นพิซซ่านาโปลีเนี่ยต้องสามร้อยอัพสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย
มาตรฐาน อืม
นะครับจะแตกต่างกับเตาลมร้อนธรรมดานะครับซึ่งอันนั้นอุณหภูมิประมาณสองร้อย
ครับ
นะครับ
อืม อบประมาณกี่นาทีครับถึงจะได้
ครับต้องไม่เกินเก้าสิบวินะครับเก้าสิบวิหนึ่งนาทีครึ่ง
อืม อ๋อก็สุกเลยครับ
ถ้าถ้าเกิดความร้อนไม่ถึงเราอบมากกว่านั้นเนี่ย ขอบแป้งก็มาก็จะมีลักษณะของ แข็งกระด้าง
ครับผม
นะครับ เพราะนั้นมันจะต้องสัมพันธ์กับสูตรแป้งด้วยนะฮะ
ครับ
แป้งเราทำมาเพื่อเพื่อให้เหมาะกับความร้อนตัวนี้
อ่า
นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าพิซซ่านาโปลี นะครับซึ่ง จะเป็นลักษณะของมีขอบนะครับขอบจะฟูขึ้นมา
ครับผม
อันนี้เราก็ต้องจุดอุณหภูมิ warm เตาให้มันได้กับอุณหภูมิก่อนเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่มาเช้าๆเนี่ยอาจจะต้องรอสักนิดนึง
ครับผม
นะครับ
อ่าไม้ส่วนมากนี่ใช้ไม้อะไรครับผม
เราก็จะใช้ไม้ยูคากับมีไม้สนด้วยฮะไม้สนนอก
ได้ความหอมของเขาเหรอครับ
ครับมันก็จะมีในเรื่องของอุณหภูมิจะได้นะครับแล้วก็มีความหอมของของกลิ่นไม้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องเผาก่อนเผาให้ไอ้
อืม
ไอ้ไม้ที่มันมีไอ้สีดำๆนั้นหมดไปก่อนนะครับให้มันได้ไฟที่สะอาดก่อน
ครับ อาจารย์แนะนำไส้ครับมีไส้อะไรบ้างครับผม
ก็ก็จะมีก็คือเลือกใส่เราให้ใส่อย่างน้อยสองอย่างถึงสามอย่างได้นะครับ
อืม
ก็มีเป็น ไส้กรอก ปูอัดแฮมนะครับอันนี้ก็เป็นพริกหวานนะครับเด็กๆกินได้นะเราส่งเสริมให้กินอันนี้ก็สับปะรดนะครับที่นี่สับปะรดขึ้นชื่อมากหวานมากแล้วก็ผักกูด
ครับผม อ่า
นะครับมีหอยนะครับก็เป็นหอยแกะเปลือกเลย
ครับ
แล้วก็เป็นกุ้งนะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับ
อืม
ส่วน ที่เป็นอ่าเรายังไม่ได้ออกมายังมีอีกที่เป็นเห็ดแชมปิญองมะกอกดำอะไรพวกนี้ก็มีอีกนะครับ
อ่าครับผม ครับ นี่อันนี้ก็เป็นไส้พื้นฐานไส้คร่าวๆก่อนนะครับผมยังมีอีกหลายไส้หลายเมนูนะฮะ
หนูยังหนูยังไม่เล่น หนูเก็บก่อนหนูเก็บก่อนหนูรอก่อน
สั่งตามใจชอบได้หนึ่งหน้า
หนูรอก่อน
สามารถใส่ได้สามอย่างนะครับ โอเคครับมาดูขั้นตอนการนวดแป้งกันเลยครับ
ครับ
เริ่มคล่องหรือยังครับเนี่ย
ก็
ผ่านมาห้าเดือน
ได้แล้วครับ
อ๋อครับผม
พิซซ่า ว่าเอาเขียนเอาพิซซ่า โคตรโคโล เขียนกับพิซซ่า แม่แข่งกับพิซซ่าได้ไหม
นะครับ
แข่งกับพิซซ่า
อ๋อค่อยๆนวดนวดเข้าไปนะครับ
แค่นี้เองก็จะได้แผ่น
อ่าอืม
เราก็ได้แผ่นพิซซ่าแล้ว นะครับ ถ้าเป็นพิซซ่านาโปลีเราก็จะเว้นขอบไปนิดนึง
ครับผม
นะครับมันจะขึ้นขอบ โอเค เดี๋ยวจะ
โยนโชว์เล่นท่าได้ไหม
เคยโยนแล้ว
อ๋อ
อันนี้แต่ว่าต้องทำอันนี้แป้งเรานุ่มมันจะไม่เหมาะกับการโยน
อ่าครับผม
ครับเคยโยนเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เราแป้งเราเน้นให้มัน
อืม
ให้มันมีความยืดหยุ่นตัว
อ่าครับ
เฮ้ย ขอเตะเลย
หนูจะเล่นพอทำก่อน
อันนี้สูตรของทางร้านหรือเปล่าครับ
ครับ ก็มีสูตรผสมด้วย
อืม
เราก็ใช้ผสมครับ
เองด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยววันหน้าไม่ได้มาทำงานนะครับเพราะผมผู้จัดการนะครับ ผมต้องคิดด้วยนะครับ
เป็นสูตรพิซซ่านาโปลี
ครับ
กินเองไม่เกี่ยวนะครับ
<laughs>
โอ๊ยตัววัดลูกเธอ
เด็กก็จะมาซนอยู่เรื่อยๆ แต่เดี๋ยวคนเยอะๆแล้วก็เก็บเข้าห้อง อันนี้ก็เป็นผักกูดนะ
อืมครับผม
แล้วก็มาแต่งคนที่เลือก บางคนก็จะสั่งมังมังสวิรัติก็ออกดี <laughs> นะครับ แต่เด็กๆอะกินไหมหนูกินผักไหม
กินไหมชอบกินไหม
เป็นผักกูดแฮม ไส้กรอกปูอัดเนาะ
นี่ไส้ทูโทนมีไส้แล้วครับผมฝั่งนี้
เป็น อันนี้เป็นผักกูดนะครับ ผัก
อ่าผักขึ้นชื่อของพื้นบ้านอำเภอบ้านไร่
พื้นบ้าน ขึ้นบ้านไร่ใช่
อ่าฝั่งนี้นะครับ
เป็นแฮมปูอัดไส้กรอก
อ่าโอเคครับผมลูกสาวตัวน้อยชอบ มาถึงขั้นตอนการอบแล้วครับ นี่ ประมาณเก้าสิบวิใช่ไหมครับ
ใช่
รถหวานใส่เยอะเลย
อันนี้คือแป้งมันได้ มันจะเป็นลักษณะออกมาลักษณะนี้เลย นะครับเขาเรียกขอบของนาโปลี ก็ถ้าเป็นสไตล์เตาเตาฟืนเนี่ยมันก็จะมีไหม้ขอบนิดๆนะครับ แต่บางทีเขาก็ อ่า ก็
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห น่ากินมาก
ครับ
โอเคครับผม
เนี่ยถ้าขอบมันก็ ที่เขานั่นคือขอบจะต้อง กรอบอย่างนี้เลยครับนี่นะครับนี่คือความกรอบของพิซซ่า
อ่าครับครับผมโอเคครับผม มาครับผม
ครับ
อ่าสำหรับใครที่สนใจมา ร้านพิซซ่าห้วยปะปกอยู่ตรงไหนครับผม
อยู่ตรงก่อนถึงโรงเรียนห้วยประปกนะครับ สองร้อย เมตรนะครับขวามือ
อ่า อ่าครับผม
นะครับ ถ้ามาตลาดบ้านไร่ก็เลยตลาดชาวไร่มาประมาณ สองกิโลครับ
อ่า
อ่า
แล้วสามารถสำรองโต๊ะได้เบอร์โทรไหนครับผม
ก็เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ เจ็ดสองเจ็ด แปดหกเก้าสอง นะครับ หรือเพจทาง Facebook นะครับ
อ่า
พิซซ่าห้วยป่าปกครับก็เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับผม
อ่าเก้าโมงครึ่งถึง
เวลา
สิบหกจุดสามศูนย์ น.ครับ
อ่าโอเคครับผมอ่านี่ใครสนใจก็มาชิมกันได้นะครับผม
ครับ ครับ แวะมาครับ
อ่าเป็นร้านครอบครัวนะครับนี่
ครับ เดี๋ยวเขา
อ่า
ให้เขาดูหน่อยเด็ก
<laughs>
<laughs> อยากอวดโอ้โหนี้
อ่านี่ครับผมนี่ไส้พิเศษ
<laughs> อันนี้ ถือให้ดีลูก
<laughs> อ่า อาจารย์ครับแล้ว อ่าสำหรับอนาคตต่อไปนี่ ไม่แน่ไม่น้อยครับว่าจะเปิดแฟรนไชส์
ก็ยังไม่แน่นอนครับแต่เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวรออะไรให้มันลงตัวก่อนครับ
เร็วนี้เรากำลังจะทำเตาเพิ่มอีกอีกเตาหนึ่ง
อืม
เอา ก็เป็นแบบมาตรฐานของยุโรปเลยนะครับเราได้สั่งของมาแล้ว
อ่า อ่าครับผม
เตรียมเพื่อให้ เอ่อ ยกระดับคุณภาพให้ ให้ ให้รองรับให้ลูกค้านะครับ ได้กินของที่ดีที่สุดนะครับ เราก็พยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ
ครับผม ต่อวันนี่มีจำกัดไหมครับว่า
ตอนนี้วันละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว
โอ้โห
ครับ ทำทำได้วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ตอนนี้ <laughs> ครับผมอ๋อตอนเปิดใหม่ๆนี่จำกัดแค่หกสิบถาดใช่ไหมครับ
ครับ เปิดใหม่แค่วันละ หกสิบ ถาดนะครับ
อ๋อตอนนี้
ตอนนี้เราก็พยายามเพิ่มให้เพียงพอหนึ่งร้อยยี่สิบ
เพิ่มเป็นร้อยยี่สิบอ๋อไม่ทันใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่พออยู่ดี <laughs> บางทีลูกค้ามาถ้าเกิดบ่ายๆนี่ก็จะไม่
อ่าครับผมโอเคครับผมอ่าเดี๋ยวจะขยายเตาเพิ่มอีกเตานะครับผมอ่าโอเคครับสำหรับใครที่สนใจเข้ามาลอง
ครับ
ชิมพิซซ่าหน้า ผักกูดหรือว่าหน้าปกติทั่วไปก็สามารถมาได้นะครับที่ พิซซ่าห้วยป่าปกแห่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
กับลูกค้า
อ่า นี่ลูกสาวจะชิมเลยเปล่า
เวลาเขาถ่ายพ่ออะไรนะ
ยังไม่ชิมเดี๋ยวกลับไปชิมที่บ้านนะโอเคครับผมเดี๋ยวกลับไปต่อชิมกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปทำ คลิปเพิ่มอีกคลิปนึงครับว่า
เดี๋ยวถ่าย
น้องใบพลูกินพิซซ่าครั้งแรกนะครับ มาสำหรับคลิปนี้ใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ไปด้วยครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับ